สบายดี
สบายดี สบายดีเด้อ เอฟ ซี สบายดีมาพบพ่อกันตอนเที่ยงพี่น้องเบิ่งไม่ใส่ให้ กำลังงานสีใส่หมวกกันน็อกพี่น้องสิไปหาอ้นใหญ่ไม่ห้างลูกสองโอ้ยโอ้ยลืมลืมอ้นใหญ่เราบ่ได้ไปห้างอะเด้อเราเรากลับมาคืนดีกับผัวเราแหละพี่น้องดีใจนำเด้อเบิ่งลูกเบิ่งแงนคอขึ้น อันนี้หมวกกันน็อก <laughs> ได้ได้ให้ลูกเปล่าอ้าวเอ้ยเป็นตาแพงเลยเราใส่กันยาเบิ่ง ว่าสิพากันไปหลิดน้ำเพิ่นแต่ว่านี่แต่แต่มือวานแต่มือก่อนๆพุ่นเลยพี่น้อง หากะว่าง ใส่เสื้อกันยาวลูก มันแดด
แต่แม่
จะเอาลูกไปนำนี่ เบิ่งถ้ายืนถ่ายอยู่นี่เด้อแม่สิไปเอาน่ะของฝากมาให้แม่อ้นก็เด้อเบิ่งมาสิเด็ดกันเด้อบ่แม่ ลมหนาวเด้อลูก
แต่เรามาเฮือนมันสวันนี้ยังเอียงเลย
เอ อแล้วมึงเอากระเป๋าโจ้มาเอากระเป๋าโจ้ เบิ่งเสื้อแขนยาวกะ โอ้ยออกมาแต่บ่ได้ถือเครื่องถือของมาพี่น้องเอ้ยมาเฮือนแม่เฒ่าอันนี้เฮือนแม่ข่อยเด้อ ข่อยยืนอยู่นี่แม่นเฮือนแม่ข่อยออกมาบ้านแม่ข่อยเออแล้วว่าสิไปหลินน้ำอ้นใหญ่เลยสิเลยเมื่อสวรรค์เลยว่าพังเบิ่งเบิ่งเถื่อกะ สิอยู่ต่อเบิ่งแม่สิไปเอาของฝากแม่อ้นไปเด้อ
ไปไหน
ยืนนั่นแล้ว แม่จะเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อ มากระแจรถเอามา ยางน่ะไปเอาแม่แพ้ใส่ที่มูกน่ะ อันนี้พี่น้องของฝาก ของฝากข่อยข่อยจะไปฝากอ้นใหญ่อ้นอ้นใหญ่ไม่ห่างลูกสอง <laughs> ข่อยก็เอิ้นไปตามซื้อซองเพิ่นน่ะเด้อ มาพี่ลูกมา เพิ่นบ่ได้แม่ห้างเลยเด้อดีใจนำเพิ่นสิกลับมาคืนดีกันกับผัวเพิ่นแล้วกับสามีเพิ่นแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือหอยหอยต้องข่อยไปคุยให้เด้อข่อยจะเอาไปฝากเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากแล้วข่อยจะเอาไปฝากเพิ่นให้เพิ่นออมเล็กๆน้อยๆพี่น้องคุยได้ก็ประมาณ สามสี่ โลนี่แหละข่อยก็แกล้งมื้อเช้านี้แน่แล้วก็จงแม่ให้เพิ่นแน่ไปๆเดินทางไปกันเลย มาแวะเซเว่นพี่น้องโอ้พิมพ์หน่อยไปแล้วเขาเซเว่นแล้วปะ อืมจะซื้อยังลูกไปได้ไหมแล้วปจะซื้อไปสั่ง ก่อนจะหอดเฮือนนะอุ่นใหญ่กับมาแวะซื้อขนมก่อนพี่น้อง อยู่ทางแบงนี่ แม่นยังดีๆผูกขนมอยู่เบื้องพู
เลี้ยวซ้าย
อ้าวเลี้ยวซ้าย เขี่ยวเอาได้เขี่ยวเอาได้
เอาบนนี่
บ่ได้บ่ได้เอาพอพอเอาสองเดียวพอไปเอานมเปรี้ยวมานี่
มันเปรี้ยวซ้าย
อยู่บางอันอัดพูว่าจะเอาขนมหวานว่ะ หมวกกันน็อกกับบไดิปลดเลยพี่น้อง ใส่ลูกเอานมเปรี้ยวใส่นมเปรี้ยวจะดิ
นี่อยู่นี่นี่น้ำเปรี้ยวนี่
อืม เอาจับเอาจับเอา เอากล่องหนึ่งกล่องหนึ่งพอ
อันนี้
ช็อกโกแลตเด้อนะ
อยากกินเลย
เอา ไมโลได้ตัวไหน
ก็อยากกิน
เอาพอพอจะเอาเอาไป ไปไป ได้สำนีแล้วพี่น้อง ไปไปไปต่อวันนี้จ่ายเงินแล้วก็จะออกไปเลย
ไม่เอาขนมอืมแซ่บ
สิมีหยังเฮ้ยนี่ได้กระแลมนี่แล้วก็ได้ขนมนี่ดิ เออ ขี่รถจักรกันพี่น้อง มาทีมน้อยมาพอกับใส่หมวกกันน็อก ไปเดินทางต่อกันเลยจะไหนก็ฮอดแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีฮอดอะนะเพื่อนอ้นใหญ่ไม่ห่างลูกสองเลยเด้อ ฮะเด้อยู่มีแต่ก้าหน้าอยู่กับน้องลุงผู้ คอยหากระฮอดกินดิใช้ทิพน้อยแน่มา เอาทิพน้อยกะ เพิ่นบ่อยู่เฮือนซ้ำพี่น้องหากะยาดอก
จังน้อยจังน้อยเพิ่นออกไปซื้อปลาเผา
บอกกันนะบอกเพิ่นแต่ว่านี่ผู้ ว่าสิมาหามื้อนี้แซดหากับบ่บ่ยากดอกเพราะว่าฮู้จักเฮือนอยู่ <laughs> อันนี้ปักกี่หอยนะเพิ่นอยากโอ้ยขอยก็เลยเอามาให้เพิ่นแบ่งมาให้เพิ่นอ้อมหน่อยหนึง
หอยบ่
มาหอยต้องไปคุยให้แหละ
หอยจูบเนาะ
น้องลูกสบายดี เอฟ ซี เนี่ยอืม ผักหงเฮียนะมื้อนี้เนาะสดเซย
แม่นสดเซยวันซา
อืม อันนี้ก็คำจะได้ก็เมื่อสวรรค์แล้วนี่บดได้ไหมหมวกกันนอกนะ
โอ้มาแต่สวรรค์บุญ
บ่มาแต่รักสะหกอยู่นะ
เออ
แต่ลูกว้าทีมน้อยร้อยลีลาเห็นแล้วเต้นไหม เต้นไหม เต้นให้ลูกป่ามาเบิ่งได้ไหมเต้นได้ไหมอ่าอ่านั่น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  <laughs> เอาลูกข่อยกระมวนน้ำข้างบ้านเขาเปิดเพลงพี่น้องผู้คนก็เต้นเอาแถวเต้น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แหละทิพน้อยลอยลีลา เต้นเต้น เต้นงามๆลูก มาเห็นรถน้องก็ ขี่รถน้องเนี่ยเต้น เต้นให้เบิ่งแหน่ เต้นงามๆไหม ปิดมาพี่
ไปกินกันนะ
<laughs> นั่น กินกันเด้อป่ะ ป้ามีหลายกินหลายนี่พี่น้องอันนี้ แม่ก็กินสองอันแล้วมันแซ่บ มันยังวะ
อยากกิน
อ๋อเพิ่นบอกให้แม่กิน แต่พอเด็กน้อยจากหมากมันก็แซ่บนั่นล่ะ
แม่แม่เอ้ยรถนั่งดื้อมันจะใช้เนี่ย
บ่ฮู้เพิ่นมาเลยได้พี่น้องเพิ่นมาแต่ตลาดจังพ่อเพิ่นจังบ่หาโทรศัพท์
สบายดี
พากันขี่รถไปตลาดมา
อ้นใหญ่บ่แม่นไม่ห้างไงเด้อพี่น้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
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 แล้ว
ชื่อเลยมาดิพี่
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เนาะ
เปลี่ยนแล้วเอา
เออเปลี่ยนแล้ว
เอาออกแล้วฮะ
<laughs> ข่อยก็บ่เห็นจ้ะ
เอาออกแล้วฮะมัน
อันนี้แม่น้อยเด้อพี่น้องอืม
สบายดีพี่น้อง
เอาออกเลยเหลือแต่อันลูกสองบัดฮะ
แม่น้อยแฟมิลี่แม่ก็
เหลือแต่อ้นใหญ่ลูกสอง
เดี๋ยวกูจะบ้าแล้วบ่มีผัวคือเก่า <laughs> พี่ก็เคลียร์ใส่มันครบแล้วว่า
แม่นได้เนาะ
หาก็ได้โหลดเด้พากันขี่รถจักรมาบ่ซั่นก็บ่ได้มาลิ่นน้ำเด้บอก
ได้แล้วได้แล้ว
โดนแล้วบ่ได้พ่อหน้ากันเนาะเฮาอะเนาะ
น้องเอามาให้แน่ ก็บ่ได้โดนเนาะ
กูแหละเอากระโดนเติบเดือน
บ้า
บักบ่ฮอดเดือนซำนะ
หนึ่งเลย อ๋อ
บ่
โดนเถอะไปไรเฮ้ย
บ่หนาสามทิศ
โดนแล้วตั้งแต่ข้าเอาไปน่ะ
บักสามทิศ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวคอยดังไฟก่อนเผาปลา
เอาเพิ่นไปเฮ็ดกินพี่น้อง
เผาปลาตะมังหุงสองหมากในตู้เย็น
ฝากติดตามช่องทีมน้อยร้อยลีลานี่เด้อนะบ่าวนะสาวผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮงถึงเลขลาวได้อมื้อนี้เนาะเลขลาวเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
อืมถึงลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ่เอาได้สี่ละล้านบ่พอ
สี่ร้อยล้านเฮงๆเนาะ โอ้
บ้าหลายวันโพด <laughs> แล้วพบกันใหม่พี่น้อง
เอาหลายๆล้านเออ